งามแม่งงามแม่ง โอ้ย แดงจึงคืงนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ พิกัดของเฮามื้อนี้เปลี่ยนไม้ใหม่ครับ ขายผู้ตางครับบ้านหนองแปนครับตำบลคาอำเภอบุณฑริกครับ มานำหาเห็ดกอครับกับเห็ดเผิงดำครับ นำหุ่มเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าครับสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ว่าเฮาสิมานบ่เฮาก็ถ้าลุ้นนะครับ ไปครับลุยครับ ไม้เห็ดกอครับ มีไม้เดียวครับอยู่ขายผู้ต่าง ไปลุ้นน้ำกันครับ แต่ก็เห็นใบแล้วล่ะครับนี่ คุณครับ ดอกดีแห่งครับ ดอกงามๆเลย ครับ ป๊าดครับคุณ แดงๆเลยครับเป็นแดงๆเลย เอาดอกนี้ก่อนครับสวยๆเลยนี่ นี่ครับ สวยๆเลย ครับดอกหนึงครับ นี่ เห็นแต่ไกลครับดอกนี่ ปาดกู พี่ครับ ยังเหลือครับยังเหลือ พี่ครับ เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ครับ กล่องสั่น ค่อยๆเฮ็ดเอาครับ ลุยลุยเดียวคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ยดอก ปาดครับดอกนี้ครับ โอ้แดดแห้งขนาดครับคือฝนสิตกนี่ นี่ครับ ปาด ดูครับดอกนึง เอาไม่ได้ ไปครับน้ำหลุนกันอีกครับ เบิดแล้วครับ ยังเหลืออยู่ครับ บ่เห็นเป็นครับ ดอกหนึงครับ ต่อเลยครับ โอ้ป่าห่วงนะครับ โอ้ ปิ่งป่นครับรุ่นนี้ ยังเหลืออยู่ครับพี่ ครับ สองดอกคูแล้วครับนี่ ครับ โอ้สามครับสามสาม นี่ครับสามดอก โอ้แมงกิน เอาคือเก่า นี่ครับ ขอบคุณครับป่าห่วงครับ ผมผมเลย ครับดอกหนึงครับ ออกทานอนนะครับ หมู่ว่าสิได้น้อยได้หลายก็ถ้าเบิ่งนะครับ เกือบบ่ได้เมื่อนำครับนี่ย่างกายไปแล้ว ไปปองปกเพิ่นครับ ดอกน้อยครับ คน อย่างงามเลย ย่างกายไปแล้วครับนี่ คนโอ้ย นี่ครับดอกหนึงครับ ย่างกายไปสองดอกเลยครับ คุณ นี่ นี่ครับ เกือบบ่ได้เมื่อนำครับ เออ เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ แต่บ่บ่แม่นฝีมือผมนะครับนี่ บรรยากาศครับ ครึ้มขนาดเลย เริ่มสิมืดแล้วครับนี่เอ้า เห็ดกอครับเห็ดกอ ปาดพุ่น เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เห็ดกอครับเห็ดกอ อืมบ่เคยเก็บจักเทื่อครับผมนี่ โอ้ยเห็นครับ ปาดเป็นแดงๆเลยครับผมนี่ พุ่น โผล่เนี่ย โอ้ยดอกนี่ ดูครับดอกหนึงครับ โอ้ย อย่างใหญ่เลย พี่ครับดอกหนึงครับ ดูครับ กลับหลังหันนะครับนี่ กลับหลังยังแดงอยู่ครับ นี่ครับ ปาดคุณ โอ้ย งามแม่งงามแม่ง หาเบิ่งอีกก่อนครับ พี่ครับพี่ โอ้ สอง สาม สี่ ตัวนี้ เห็นครับ โอ้ย ดอกน้อยนะครับ โอ้ ดอกน้อยก็มีอยู่ พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ปาด โอ้ย อย่างงามเลย แดงจึ่งขึ่งเลยครับ ปาด เอาตัวไหนก่อนครับ ลุ้นป่นครับ ปิ้งป่น นี่ครับ โอ้ สองดอกเลยครับ สองดอกงามเลย ทางในครับ ทางใน โอ้ย ครับผม ฮ่มนี่บ่เคยเก็บจักเทื่อครับ ปีนี้เพิ่นคือออกบ่ครับ โอ้ สองคนตัวนี่ ครับ ครับดอกหนึ่ง อยู่ไหนอ่ะ ครับ หาเหลี่ยมหาลายก่อนครับ โอ้ยดอกนี่ โหดแฮง เอ้ย สวยๆเลย รอเบิ่งอีกก่อนครับเผื่อพ้ออีก ออกจากป่าเห็ดกอครับ มารอเบิ่งเห็ดองค์นกครับ พ้ออยู่ครับนี่ เห็ดองค์นกหน่อยครับ งามๆเลยครับ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออก ออกเสยเลยครับ โอ้ย ครับ อย่างงามเลย นี่ครับ ครับดอกหนึ่งครับ โอ้ยงามเลยครับ ว่าจะมาเบิ่งเห็ดขาวดินเลาะเขื่อน บ่เห็นพ้อดอกครับ เห็ดอิหยังก็บ่เห็นครับ เห็ดกออีกไม้หนึ่งอยู่ฝั่งเขื่อนฝั่งทางพุ่นครับ ฝนก็สิตกบ่ไปเลยครับ มาครับมาเบิ่งผลงาน สรุปผลงานครับผม เข้าสองไม้ไม้สองบ่ได้เฮ็ดเลยครับ ไม้ที่สามก็ ไปบ่ฮอดครับฝนจะตก วันนี้ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่ครับ เห็ดกอแดงล้วนๆนะครับ เห็ดองค์นกสามดอกครับ กำลังตูม นี่ครับ เห็ดเนาะ ถือว่าได้แกงใหญ่ครับ สุดท้ายก็ ฝากทุกคนซอยไลค์ซอยแชร์ กดติดตามให้นักล่าถิ่นอีสานนำนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ คลิปนี้กลับบ้านก่อนครับฝนจะตกแล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชมนักล่าถิ่นอีสาน ไปครับผม